นิววงศกร ทนคิดถึงไม่ไหวบินตรงไปหาเฟ้นสาวลั่น ออสเตรเลียก็แค่ปากซอย ก่อนหน้านี้เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา นางเอกคือดังช่องเจ็ด นาวทิสานาถสอนศึก พักงานในวงการบันเทิง ไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียและมีแฟนหนุ่มอย่าง นิววงศกร หวานใจตัวจริงบินตามไปส่งนาวถึงที่ และอยู่เป็นเพื่อนรอให้นาวปรับตัวได้ค่อยบินกลับเมืองไทย ซึ่งก่อนนี้สาวนาว ได้ลงคลิปนาทีบอกลาหวานใจหนุ่ม นิววงศกร ที่เจ้าตัวเดินทางมาส่งแฟนหนุ่มที่สนามบินเตรียมกลับเมืองไทยที่ฝ่ายหญิงโพสต์คลิปกอดกัน หนุ่มนิวก็ดูเหมือนจะทรมานกับความคิดถึงหวานใจ เพราะเจ้าตัวลงคลิปเพลงเศร้า อย่างนอนไม่หลับ บ่งบอกอารมณ์ความห่วงความคิดถึง ล่าสุด นิววงศกร ได้บินไปเยี่ยมนาวที่เมลเบิร์นเพราะทนความคิดถึงไม่ไหว นิวได้โพสต์คลิปสุดน่ารักถอยหลังวันที่จะได้เจอเฟ้นสาวโดยโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมออสเตรเลียก็แค่ปากซอย